ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอานาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ศึกษามหาสติประฐานสูตรมาแล้วก็มาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาปติปทานาสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สําหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าแต่คิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนนี่จะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหานหรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งมีผ้าวิจารณ์อย่าไปนั่งวิจัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน แต่ทำไมจึงต้องว่าอย่างนั้นทําไมจึงด้เป็นอย่างนี้ศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นศัพท์นี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าพระบุคคลหรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นนเวลามันเสียไปเท่าไหร่ ไปนั่งวิภาวิจัยคนนั้นทําอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้ได้กิจนัางทำแบบนั่นกิจนี้ทําแบบนี้ทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคือใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทําไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดในเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้แนอนุสติเก้าประการมีอะไรไประจำใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักพนิพันธ์เป็นผาเป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทําลายความชั่วตามที่พูดมาใน,ในอุปสมานุสติกมัมมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเลวตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเร็วมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเลวไม่ได้ลดความเลวแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยนักวิพากษ์นักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้ธรรมาไม่ได้ด่าท่านคือว่า,าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทําลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั้งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สกรพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคติด้วดับดับโลกีกวิสยัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้เฉพาะในกรรมฐาน40สนี้เป็นความรู้ทั้งสระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมพิทัพปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสม,มาบัติจึงมีมากสำหรับในมหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสม,มาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไม่ครบ ดิดว่าตอนนี้ว่ากระถึงอนาปานุสติกรรมฐานม่แก้เรื่องของท่านน่ะมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วย <c oughs> แต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยสับเล็กชอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายถ้าเราอย่าตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไปว่านาปานุสติกรรมฐานได้แก่การกันหมดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรมาถานกองนี้องค์สมเด็จพระจนสี แนะนำว่าเป็นการทำลายโมหะจริตนวิตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในนุสติคือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจารานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุน ศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านว่ากันง,ง่ายๆคือวิตกโมหะถ้าชอบคิดสำหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุทธานุสติ เหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือแล้วไม่เหลือนะ่ะก็เหลืออยู่นิดมนะั้งภาณนานุสติอุปสมานุสติกรมมฐานสมเดการสลัพสนพุทธาพุทธาจริตนี่เหลืออะไรอันหนึ่งเนาะอ่าสำหรับกายกาตานุสติไปควบกับอสุปกรรมฐานเป็นพระกรรมฐานทำลายราคะจริตเข้าใจไว้ด้วยนะ มาอนาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดพลานเขาปฏิบัติกันยังไงอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มากแต่หากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายถ้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไร เนีย่ยตายเวลาเท่าไหร่ท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมดถ้าพูดกันทั้งเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงแล้วก็ตายจังหวะนั้นแน่เมื่อรู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุด ตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมเใ่คนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไรก็เลิกถามกันทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูขยากให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <c oughs> เลิกแล้วเลิกเป็นขี้ข่าชาวบ,บ้าน แต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นคี้้่าชาวบ้านเนี่ไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีและความชั่วอันนี้เอาเป็นขี้์่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไรจะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุกข์แล้วก็มาเพาไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลย เวลาป่วยไข้ไม่สมบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกําลังป่วยนั่นแหละแกก็มานั่งใช้ซิอีกเป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโย,ยชน์สําหรับอนาปานุสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐานนสูตรกับในกรรมฐานสี่มีวิธีปฏิบัติต,าต่างกันเพราะว่าในมหาปฏิปฐานนสูตร <c oughs> เป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขาวะัสกโกจึงได้ใช้อารมณ์ไม่หนักใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตโซมสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรรมฐานฐานอย่างอื่นและก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมด แต่และข้อในกรรมหาปฏิปทานในสูตรมีวิปัสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐาน40สอนสมถะไว้เตมัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันก็คือในมหาปฏิปทานในสูตรแนให้รู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ใหใ้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกรมาฐานสี่สิบการกำหนดรู้เราไมใ่ใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมกูกฐานที่สองลมกระทบหน้าอกฐานที่สามลมกระทบ กระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพี่ปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกในกรรมฐานสี่สิบเจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> หากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้าน,น,นั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อยลมให้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมให้ใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันเบาก็ไม่ได้ บางครับลมหายใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดทําแล้วไม่มีผลต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติหายใจตามธรรมดาแต่อาจิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้เป็นนันนับแรกก็จะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานแล้วได้ก็ได้เลยก็ดี <c oughs> แต่ความจริงแล้วอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐานถ้าจิตกำลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกหรือกระทบริมที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กำหนดทำจิตเพื่อจะส่งอารมณ์ธรรมนี้ รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> แบบนี้วัดใจได้ไง่ายแปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ทังฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจมูกและริมที่ปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิถ้ารู้ทังสามฐาน เเรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌานเสริมดับอนาปานุสติกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระจินาสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ถึงฌานสี่เอาแค่ฌานสี่ก็แล้วกันัานห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายด้านกันแค่ฌานสี่ ไอการจะแยกเป็นชานห้าไปตัดนนนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไม่กันสําหรับชานต้นแต่ก็ไปยอ่อนน้นเพิ่มนี่นี่เกินพอดีไปทําให้จุกจิกคนปฏิบัติลําบากในการเจริญณาปานุสติกับมันฐานจะใช้เวลานาน,านเท่าไรขอเตือนท่านไว้ ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตกรมฐานุโยกอันดับแรก,กจิตเราชอบฟุง้งซ่านเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควรเหมือนกับจับลิงมหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยาก นี่เวลาที่เขาจับลิงมหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่งเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใดการฝึกกำลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา <c oughs> ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยเราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำาอย่างไง ท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกบรรมฐานมีสภาพมันฝึกมาตัวพยศมาที่พยศเนี่ยถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรงจิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราึ้นมามันพยศเสียจุงทั้งเราบังคับมันไม่ได้ สำหรับกําลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ําเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ดีความบางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดวันสุดแล้วแต่การอารมณ์จ้าการ การตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเรื่อง้วยกายด้วยร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเป็นอุทจจะเป็นอารมณ์สั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นำเอานิวรณ์ันอะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้ว ไม่ต้องนำมาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาสี่อย่างไม่ยอมแพ้มาสี่อย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกไม่สามฐานถ้าทำไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลยถือกำลังใจเขาอ,องค์สมเด็จพระจอมไตรวันบรรลุอภิเศกส,สัมมาสัมโพธิญาณอันนี้ที่งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติรรมาานยังบอกว่ากลัวตายหวาดโน่นหวาดนี่เลิกดีกว่า ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขือนยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ที่กลัวตายประเภทนี้เนะี่ยขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะถ้าท่านมาหาแตามาแต่มาจะสั่งให้ไปผูกคอตายเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทําไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีรายดีขึ้น ถ้ารีบตายสัตยะานี้บางทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปเปล่าเลย <c oughs> บาปก็บาปไปรำคาญคนพูกนี้จะทำความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นนะ่ะกลัวจะตายมั่ง <c oughs> เห็นภาพโยเนยเห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกที่ดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคือว่า ถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันมรวบรวม,รวมกําลังใจเข้าไว้เมื่อจะทรงความดีถ้ามันทรงไม่ได้ จิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มาพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่สมเวิการท่านบอกเลิกเสียไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยจะทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบายแล้วก,กลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังไม่ก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่เริ่มกำหนดจับลมไม่ใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ ปล่อยมันเลยมันอย่าใจคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะจับมันใช้เมื่อมันสิ่งกำลังไม่ก็มาพยศแต่บอกว่ามาตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตี วิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนที่ทสุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกําลังแล้วมันก็ยอมเราข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็หมนกันตา,าไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิดเนี่ยแต่มาลองแล้วเพรารรมคำสอนเขงอ,องค์สมเด็จพระบรัณฑิตแกวนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลอง เรบอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบก็ดีมหาปฏิปทานนสุ่กรก็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระรหันต์ไม่ได้มีความรู้สึกเป็ความจริงเป็นเป็นการผ่านมานะสำหรับผลที่จะเป็นผู้ได้ชายก็ดีเป็นบันดาสิภาคานาคาหลังก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้น ท่านผู้รับฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะน้วจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐา,าน40มาแล้วผ่านมหาปฏาิปฐา,านนาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระอรหันต์ล้วคนลือกันลือกันไปเถอะให้มันตกมรกอเปล่านะเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง <c oughs> ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ในเมื่อเรากลับมาจิตมันกลับมาแล้วจับจุด ปั๊บเดี๋ยวมันอยู่อยู่แบบนิ่งนิงสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิ่งไม่วอกแวกไม่ทำอะไรทั้งหมดนี่แนวทางเขาองค์สมเด็จพระบรมสุุตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันใหนรายการหนึ่งนิมิของ อนาปานุสติกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกกันมาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิตก็มีสีขาว,ส,ขาวสีเขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ,บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปรากฏมันเป็นกระสินหรือเปล่าควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำกสินเราจะเรียนในอนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมาอย่างไง ภาพกิดสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่รมลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพกรสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านลาลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอารักษาอารมณ์เดิมเข้าไว้นี่จุดหนึ่งนะและรายการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติ ในบางคนบางครั้งบางท่านไม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบ,สบายคล้ายมีอรมเคริมแล้วก็เหมือนก็ตกวูบลงมาจากที่สูงเสียวอย่างนี้ทราบว่าขณะนั้นจิตอยู่ที่กําลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌานแต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกําลังของฌานไม่ได้เลยหล่น เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอัตมาก,ก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงจงิจิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ํากันอีกแล้วคือไม่ถ้าเป็นปฐณุไม่ฌานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดี ถ้าเป็นชานีสองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์รู้ลมลมหายใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชานีสามลมหายใจน้อยลงไปใจสงดได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียดเหมือนกับตัวใครถูกมัดแต่นไว้กับเสา ไม่อยากจะขยับกระเยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้า,าทิ้งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานีเพราะเปโปรดทราบถ้าตอนเช้ามดืดท่านักษากำลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในชาน วันนั้นทั้งวันกําลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่ทุกข์ทันอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากําลังใจขามันดา่าแต่พุทธศาสนิกนชนโดยทุนนาเข้าทั้งชาญสี่ตอนนี้จะปรายกฏอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกคาตาคือมมอารมณ์เป็นหนึ่งมมอารมณ์โปร่งโปร่ง,รงสบายมีความสว่างสวัยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอุเบกขาเฉยจากการสัมผัสทั้งหมดนี่การแนะนำ นอานาปานุสติกรรมฐานเขาอ,องค์สมเด็จพระบ,บรมพิชิตามานก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงทานี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัทั้งหลายจงถืออนาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นสําคัญจะขึ้นต้นในกรรมฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอนาปานุสติกรรมฐานเสียก่อนมิฉนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุ้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัย ถ้าต่อนนี้ไปเขาบรรดาท่านพู้ธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันแะอยู่ในริยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยืงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตาม,มัติยาสายจนกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี